จาน
ครับ
มันมีหลักการ
ว่าทางไหน
การมุดน้ำไอ้โดนที่สุด
เดี๋ยวเดี๋ยว
แชมป์จังหวัด
ครับโอ้เต็มร้อยน้ำเนี่ย
คือสำหลอก
โอ้สิบสามรอบไปเลย
มุดโดนที่สุดมันจะอายุมันจักสี่นาที
ครับ สี่นาที
แมน
เฮ็ดจังไงครับ
แข่งกัน
เฮ็ดจังไงโอ้เจ้า
เออให้ให้ขึ้นก้อนแพ้ให้เจ้าละ
ให้กินก้อนแท้
อ่าไปหนึ่งสอง
เฮ็ดจังการหายใจมันบ่
การหายใจ
จะต้องตั้งตัวกัน หนึ่งตัวอะไรวะ
หันหน้าเขาได้เลยหันหน้าเขาได้เลย
อ่าเออ
เอามือจับลงก็ต้องลงไปเออ
บ่ให้กลัวเผ็ด
เออป้าพี่อ่าเออ
หนึ่ง
สอง
สาม
ว้าวให้โดนเถอะวะ โอ้ย
อะไร
นี่แหละมันต้องเรียนมันต้องเรียน
มันใจสั่น
ฮะ
ใจสั่นหดหมดใจเงา
ฮะ
หายใจได้สั่นหด
ฮะ
มันหายใจได้สั่น
เดี๋ยวก่อน อุ้ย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 
มันสั่นหายใจได้สั่นหด
ครับ ที่นี่